ว่าเล้ยงเจ้าคงส้ยังเวินมอีอย่ามาอะไรงอยู่แต่เราไ่เคยไลน์ในความหนาญแต่เราบ่มีประเด็นเนี่ยว่าอตการไลนคือเดียวนะพูดติดตามแบบหมาจังหมาแต่ใช่ ตื่นบ่ใส่บ่ตื่นดีดีงัดจคนนึ่งบ่ขึ้นเ่ยยันตึงคนร้อยอยู่ผพ้เดียวเบิ่งหน่ะผู้นึงอายุผูกคือบมีใช่ไหม sợ mồi ui, theo mi, bán là chắc mình phải tít tạm lúc mà người vô mình, mình cả muối đều, này cả toàn bò hơi tít tạm mà, là theo bán, ôi, quần hàng dân chơi chơi, cười muối xôi, sợ thì nó สนะยินดยัครับเลยทุกคนเนะบุมีพายเฮาเบิง <laughs> <laughs> สบายดีทั้งสองคนเนดะ้อหนึ่งในนันะ้นมีเฮาพ่อมาจากเออบุมีหนอกไปนะเลือยคนหนึ่ง <laughs> บมุมแมนเจ้าของช่องเดืนอนี้เลยทุกคนเจ้าของช่องยังอายอยู่ <laughs> เอยออยัง๊่ยันทําใหญ่หลายอ่ะสบายดีฝากคอมเมนต์เด้อผู้เดียวเด้อสิยังเหลือนี่แตงจะได้มีแบบไอ้ประเด็นเว้าต่อนะถามยังก็ได้สยไปเนี่ยเจ้าของซ่องทั้งร้าน สบายดีเด้อสำหรับผู้นั่งที่ประมาณมือซองมือก็สิได้ขึ้นไปดงแล้วทุกคนเลยขึ้นไปไนอนดงนอนดานคือเก้าโทรไลน์ที่ไม่ได้ลงคลิปถามหมาได้เดอก่อนสี่ขึ้นป่านี่เด้อฝากฝากก็ได้สิเยอะให้เห็นเยอะให้เห็นยังนะแต่ต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ของผ่านเขาได้เขาเห็นยังไอเล็กกว่ากับได้หัวเยาลบลู่อ่ะนะชิพาขึ้นไปบอลบอลไม่แล้วก็ บอนเเคยไปเลยทุกคนในผ่านเปนสิบาไปไปหาอยู่หากินมาเพิ่มได้กว่ากดไลค์ให้ได้ไหมไฟเบิ่งนี่นะฮะผู้เดียวเนี่ยฝากกดไลค์ได้ทุกคนบอกคอยคนบอกเสียม้อยฝากกดไลค์ได้จังเสียดหัว่าอยู่อยู่นะอยู่ไหนเนี่ยมาโซนได้เบิ่งเนี่ยเบิ่งได้บอน ก็ได้นอกจากก็จะเ้าคอมเมนต์ <c oughs> ยังยังเกียวอะไรบ้างขึ้นเราก็ <c oughs> จะแสดง,งความทา <c oughs> <c oughs> มั้งหมดกับบุ๋มมีสบายดีสองคนสองคนก็สบายดีนะ ไล่สดครั้งแรกทุกคนเลยโบเคยไล่จักเถื่อนมาหนีโบมีแนวเพชรในนี้ไล่ส่งใหม่ๆกันทุกคนเลยเขามาแต่ละคนเขามาเบิ้งก็โอ้ยเป็นแต่เยาหัวควันน่ะนะฝากเด้อภูมิเขามาก่อนเนอะฝากโตเป็นเอฟซีก่อนเด้์ขอบใจทุกคนที่ที่ที่ติดตามเด้อตอนนี้ประมาณซองพันคนแล้วอีกจะน้อยอีจังเงอนซองสิพ้าแล้วทุกคนเนี่ยซืได้เงินน้ำกระเจ้าละวันมืงอื่นนี่ก็น่าจะซ้ำไอ้หอดซองพันกว่าซ้ำผันนี่ ฝากคอมเมนต์ได้ทุกคนเลยสิได้หูว่ะอย่างยูยูบอลนะแล้วก็มาแต่ไซแต่ไซเอฟซี FC ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวนะเพราะว่าไอช่องชวนไลน์เนี่ยช่องคนลาวมันจะมีเอฟซีสองสองประเทศนี่หลายไลายเดะลาวกับไทยนอกจากนีน้ก็จะเป็นพวกพม่าอะไรก็อินโดนีเซียซเหมือนซูเฮงห้องมึงบอแมนมีแต่ขมนันบอไลชวนเลยมีเพื่อเบิร์มก็จะบอเข้าใจ <c oughs> ฝากคอมเมนต์ได้เทุกคนเนอะการทุกคนบอกคอมเมนต์นี่ก็บนจังแนวเว้าวเออมันเลยบนจังแนวเว้าสิได้จบไลฟ์จบยังอะนะก <laughs> ูยู้อนในซคนนี่เป็นไพ่เดี๋ยวนี่ยเ <laughs> ย้รา,างวัลซะเด้ก <laughs> <laughs> ูยู้จักว่าซองคนที่เป็นไพ่ที่เบิง้งคอมเมนต์บอกด้เลยทุกคนเด้อซองคนที่กำลังเบิ้งอยู่ตอนนี้นะสิได้จำไว้เลยว่าเป็นไอ้ fc ตัวยงอะนะ บิ่งเ้นบงนอยู่ไหนนี่นมาอุยอุยเอาแล้เนาะขู่ยานอยู่เได้จืเกิดอไรชนกันดีเกิดอะไรชนกระชิบเบงกเจากระชิบเบิ้างค้าบบ่มีแพ้ขามาเบิ่งแล้วทุกคนหกนาทีหนาทีแล้วนี่หกนาทีไป ม,มื่นพาถ้าเบิรงคลิปด้วยุกคนรด้วยมื่นนี่ลงคลิปประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงสี่สิบคลิปไปเลาะตลาดตามตามในเมืองยุสวันนี่เลาะตลาดของป่า,า,าอยู่ตกขลูนไปเลยจ้ะไปเลยพ <laughs> ี่ซ้ำโซ่คน โอเคทุก okay, คนคันบ่มีใครเบิ้งกันนะจะได้จบไลฟ์ได้ร <c oughs> อบไม่รอบไม่รอบนะ้าสิเยามาไลฟ์ต่ออีมันมันบ่มีคนเบิงเ้งผมหรือว่าดึกผพดวอาเลยนะได๋ี้ในรอบนะ้าสิเยามาไลฟ์ต่อเนาะทุกคนเนาะเมื่อนี้เดี๋ยวข้อไปก็มันบ่มีคนเบิ้งแหงเลยผู้หนึ่ง <c oughs> สองคนน,ะนี่สินะแทนประเทศซ้ำสองคนกันี่กันสบายดีผู้หนึ่งเอาไปซ้ำเโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกหมาไลฟ์นะรอบวิชยาเรอบแล้่